แม่ก็สดๆพร้อมอ่ะนี่นะครับคู่นี้พี่น้อง อ่ะบ่มีตำหนินะครับเนาะ
บ่ครับผม
อ่ะเดี๋ยวนะครับพี่น้องพาเบิ้งลูกตัวนี้กันเออนี่ผู้ใดมักเนื้อหนังแบบนี้นะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับมาอีกแล้วกับคอกงัวของพ่อสิทธิ์นะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผู้ใดอยากจะได้งัวใหญ่งัวทองงัวแม่ลูกนะครับเนาะมีมาให้พี่ให้น้องได้เยี่ยมได้ชมแบบเด็ดๆทุกโตครับพี่น้องครับแล้วก็ราคาแต่ละโตนะครับพี่น้องครับ คุ้มทุกโตทุกทุกคลิปแน่นอนครับผมผู้ใดท่านกะจังท่านนะครับอ่าสำหรับครอบครัวสิทธิ์มีมาเด็ดๆแล้วก็แม่ลูกนี่ครับพี่น้องครับมีแต่เด็ดๆนะครับเด้อนอกจากงัวอยู่นี่แล้วก็สิอยู่ในสวนอีกนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งหมูอยู่อ่าหน้าคอกนี่ก่อนเนาะพิกัดนะครับกะอยู่ที่บ้านโน้นแต้ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อเอา ราคาสิมาเท่าไหร่ตัวใดสิถูกอกถูกใจพี่น้องกะจะพามาพูดคุยกันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
อ่ะนี่นะครับ
มื้อนี้มีหลายคือเก่าครับทั้งแม่ม่านแม่ลูกครับผม
หลายคือเก่า แม่มานแม่ลูก
ครับ
อันนี้เจ้าแบบอันนี้งัวท้องก่อนนะครับเนาะ
งัวทองครับงัวทอง
เอาตัวแรกดิท้องพ่อไหนครับ
ตัวนี้นี่ทองโรเบิร์ตครับผม
โรเบิร์ต วาย แซด สองหนึ่งห้าเด้อครับพี่น้องตัวแดงๆดีบักใหญ่เลยเด้อครับ
ครับ ครับ นี่ครับ
สูงกว่าสิบร้อยห้าสิบได้ยี่ดอกเนาะ
ได้อยู่ครับ
อ่า วาย แซด สองหนึ่งห้าเด้อครับพี่น้องตัวนี้ อ่าราคาถูกอกถูกใจแน่นอนครับพี่น้องครับ
ครับผม
อ่า ผสมวันที่สิบเก้ามีนาหกห้ากำหนดคลอดกับยี่สิบเก้าธันวาหกห้าเด้อครับพี่น้องครับเป็นลูกที่ไหนครับตัวนี้
งวดลูกสองครับ
วัวลูกที่สองนะครับเอาขอฟังราคาตัวนี้นะครับใหญ่ๆนี่ว่าไปเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้หกหมื่นเก้าพันบาทครับ
หกหมื่นเก้าพี่น้องครับไม่ใช่แสนนะครับพี่น้องหกหมื่นเก้านะพี่น้องครับนี่ผู้ใดโทรไว้ใดก่อนโทรมาตอนนี้แหละว่าฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ครับ ครับ ครับผม ศูนย์เก้าสองครับสี่สามสี่
ครับ
ห้าหนึ่งเก้าสองครับกับอีกเบอร์กับศูนย์แปดเจ็ดแปดหกสี่หนึ่งหกสองสามครับ
อ่า
เฟซบุ๊กพัดออนิวดีเซลครับผม
เพชร ครับผมของแจกของแถมยังมีคือเก่า
ครับผมของแจกมีคือเก่าครับอาหารหนึ่งกระสอบส่งฟรีทั่วอีสานครับผม
มี ส่งฟรีทั่วอีสานพร้อมกับหกหมื่นเก้านะครับพี่น้องได้ตัวบักใหญ่นะครับพี่น้องครับนี่ถุงเท้าดำๆเลย
ครับ ครับผม รับประกันกับคือเก่าครับ สั้นหนึ่งคือเก่า
ประกันสั้นหนึ่งคือเก่าครับพี่น้องครับนี่รับประกันให้สั้นหนึ่งพี่น้องนี่เสียใจได้เลยของว่าของพ่อสิทธิ์ครับนี่แหละตัวใหญ่ๆนี่ราคาหกหมื่นเก้านะครับต่อได้อีกส่งฟรีพร้อม
ครับผม ครับ ส่งฟรีครับ
เอา เปิดไว้ยังสิ้นนี่มีตำหนิตรงไหนบ่ครับ
บ่มีครับผม
งัวบ่มีตำหนิเด้อพี่น้องเด้อนี่เครื่องบนนี่จัดเต็มเลยแหละพี่น้องแดงดีค่ะโคตร อ่านมกะบ่มีติ่งนะครับพวงหางบักใหญ่เลยตัวนี้
ครับ
นี่การเดินการยางกับบ่มีตำหนิแต่ครับพี่น้องอ่าตัวแรกเลยครับพี่น้องครับ
ไปไป ครับผม
กีบเล็บกันดีๆอยู่ด้วยครับด้วยพี่น้องครับ เอาให้เบิ้งชัดๆไปเลยนะครับพี่น้องครับอ่ะดูส่วนหน้าเบิ้งหน้าอกกันพี่น้องนี่ ใหญ่คักเลยพี่น้องเดี๋ยวผมไปเทียบกับเจ้าของงัวก็ได้
ครับผมร้อยเจ็ดสิบครับ
เจ้าของงัวนี่สูงร้อยเจ็ดสิบด้วยครับผู้จูงงัวนี่พี่น้องครับเบิ้งเบิ้งเอาได้พี่น้อง นี่ นี่ตัวอย่างใหญ่เลย อ่ะนี่ ถ่ายหางนะครับเนาะ นี่ด้านหลังเอาเฝ้ามาโลดพี่น้องครับ
ครับผม
บ่เอาตัวนี้เสียตัวไหนพี่น้อง อ่ะ อ่ะนี่นะครับเด้อตัวแรกเป็นนะครับเด็ดถูกใจบ่พี่น้อง
ครับ
กะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพี่น้องครับเอาตัวที่สองครับ
ตัวที่สอง
บัดนี้ผู้ใดมักใหญ่ๆใส่รถถังหังใหญ่ขึ้นไปอีกเลยครับตัวนี้
ใส่รถถังครับ
ตัวนั้นแค่หกหมื่นเก้าตัวใหญ่อีหลีเลยครับพี่น้องสูงซ้ำพอสีทุนแหม่ตัวนั้นแหม่สูงกว่าผมอีก
ครับ
บัดนี้มาเบิ้ง หุ่นนี่ว่ามันสร้างครับผมตันๆอ้วนๆเลยนี่ ตัวนี้ท้องกับพอไหนครับ
ทองครับ ทองแดงครับผม
ท้องกับเจ้าทองแดงนะครับเด้อเบิ้งงัวกัน
ทีเคสองศูนย์สองครับ
อ่า ที เค สองศูนย์สองนะครับพี่น้องครับนี่กับเจ้าทองแดงนะครับเดี๋ยวจะอ่าอ่านมือผสมให้นะครับพี่น้อง
ผม
อันนี้ผสมวันที่สิบหกกันยาหกสี่กำหนดคลอดกับวันที่สามกรกฎาคมหกห้า
ใกล้แล้วครับ อีกสองเดือนครับ
ใกล้แล้วพี่น้องตัวนี้สูงกับที่ร้อยห้าสิบบวก
ร้อยห้าสิบบวกครับห้าสิบหาได้ครับ
ตัวบวก ร้อยห้าสิบห้าตัวใหญ่บักคักเด้อพี่น้องครับตัวนี้นี่เบื้องทานี่เลยลูกที่ไหนครับ
ครับ ว่าลูกที่สามครับ
งัวลูกที่สามแต่ว่าหน้าตาสดใสอยู่ครับพี่น้องครับเอานี่
ครับ
วัวลูกที่สามตัวบักใหญ่เด้อครับแล้วก็เสสังเกตหางนี่จนลากพื้นเด้อพี่น้องครับนี่เนาะนี่หางลากพื้นเอาตัวนั้นหกสิบเก้าตัวนี้หางใหญ่ไปอีกว่าเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้เจ็ดหมื่นสามพันบาทครับ
เจ็ดหมื่นสามเองนะพี่น้องเด้อตัวนี้ครับผมนี่แหละอยากจะได้งัวใหญ่ไทยเต็มๆนะครับเนาะเงาหางกันใหญ่ๆตัวนี้เลยนะครับเนาะ
ครับผม
สีมุมๆนะครับพี่น้องบดๆจัดครบเครื่อง
ครับ
นมเดี๋ยวผมเบิ่งให้กันนมซีหัวนะครับพี่น้องอ่ะนี่ควงหางบดอกบัวแซมนี่ครับ กีบเล็บกับบ่มีปัญหานะครับเด้อทั้งหน้าทั้งหลังเอาได้เบื้องด้านข้างด้านนี้นะครับอันนี้ดึงเออนี่ครับเบื้องด้านข้างด้านนี้ก่อน
ครับผม
จังไปเบื้องทั้งหน้านะพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้หนังหนาทรายใหญ่ไล่กับของกวางใหญ่ๆเลยครับพี่น้องเอาหูกับสิบ่ได้บ่ได้ยาวปานไหนครับพี่น้องครับหูสั่นๆเลยตัวนี้ ใหญ่คักใหญ่แน่นี่แหละกีบเล็บกีบหนานะครับพี่น้องเอาเบิ่งเอาใกล้ๆนะครับเนาะ อ่ะเจ็ดหมื่นสาม
เจ็ดหมื่นสามครับ
เดี๋ยวจะให้เบิ่งแผ่นหลังนะครับพี่น้องครับ นี่หลังบักแตกเลยเนาะ เอาขึ้นนอนได้เด้อครับพี่น้องครับนี่ถ่าย เอาเห็นแล้วโทรเลยครับพี่น้องครับแล้วก็ผู้ใดบ่ทันนะครับโทรมาได้ตลอดแล้วเพราะว่าเพิ่นมีงัวมาใหม่ให้ตลอด
โทรได้ตลอดครับ ครับผม
ซึ่งเป็นวัวใหม่ทุกตัวเลยนะครับพี่น้องเด้อคลิปนี้เอาอยากจะได้มาเอาเลย ต่อไปกสิเขาสู้หมูดงัวท้องนะครับพี่น้องครับ
แม่ลูกครับ แม่ลูก
โอ้ยงัวว่าแม่ลูกพี่น้องว่าผิดไอ้งัวแม่ลูกนี่มีแต่ได้เด็ดๆนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
เด็ดๆเลยนี่แหละมาเบิ่งว่าลูกของตัวใดแน่เด้อครับเด้อนี่ อ่ะ
ตัวนี้ก่อนครับ
เอาตัวนี้ก่อนเดี๋ยวให้พ่อทิศเราใจไล่ลูกมาให้เด้อครับพี่น้องครับ อ่า เอาตัวนี้กับตัวใหญ่ขึ้นเป็นวัวแม่ลูกลูกไอ้
ซีไว้ครับนี่
ลำตัว หนาๆนะครับพี่น้องครับเป็นลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หก
ครับผม
ผมจะให้เบิ้งตัวนี้นะครับเด้อนี่พี่น้องลูก ซี วาย เด้อครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งตัวนี้ก่อนก็ได้ ลูก ซี วาย เดี๋ยวผมจะอ่านมือเกิดให้นะครับ ลูก ซี วาย เกิดวันที่ สิบมกราคมหกห้านะครับพี่น้องครับ
ครับได้สี่เดือน
ประมาณห้าเดือนนะครับเนาะ
สี่เดือนหาเดือนนะครับ
ประมาณห้าเดือนนะครับได้เป็นลูกที่ใดของแม่นี่ครับ
ว่าลูกแรกครับผม
งวดลูกแรกนะครับ
ครับผม
ตัวนี้ตันๆนะครับเด้อพี่น้องงวดลูกแรกโบดจับแล้วก็
ครับ
หนังหนาๆซายใหญ่ๆคือกันครับพี่น้องเออนี่
นี่ครับ
นี่นะครับวัวลูกแรกนะครับเนาะ เอาคู่นี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไปเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
เก้าหมื่นเก้าพัน เด้อครับพี่น้องครับนี่ผมจะให้เบิ้งไอ้ลูกตัวนี้นะครับเงาหางบักย่างใหญ่นะครับเด้ออ่ะเบิ้งเนื้อหนังหางนี้ก่อนเครื่องบดเด้อครับพี่น้องเอาเบิ้งลูกก่อนเนาะใกล้ๆนี่
ครับ
อ่ะนี่เด้อครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่รูปร่างหุ่นถึกๆนี่แหละรูปร่างหน้าตาครับพี่น้องครับ อ่ะงวดประมาณห้าเดือนนะครับเบื้องทางนี้ลูก นี่แต่ว่าทางนี้ที่มีปานเงินปานทองนะครับตัวนี้เด้อ
ครับมีปานครับ ธรรมดาครับลูกซีไว้
แล้วก็นี่ อ่ะนมก็จะมีตุ้มนิดนึงของแม่เอาคู่นี่เก้าหมื่นเก้าต้นพี่น้อง
เก้าหมื่นเก้าครับผม
แต่ว่าได้เนื้อหนังบักหนาเลยครับทั้งแม่ทั้งลูกแม่ก็สดๆพร้อมอ่ะนี่นะครับคู่นี่พี่น้อง อ่ะบ่มีตำหนินะครับเนาะ
บอครับผม
อ่ะเดี๋ยวนะครับพี่น้องพาเบิ้งลูกตัวนี้กันเออนี่ผู้ใดมักเนื้อหนังแบบนี้นะครับเนาะ มาเอาเลยอ่ะ ว่าไม่มีตำหนินะครับพี่น้องครับเอานี่แหละสูงเท่าไรครับแม่ตัวนี้
ร้อยสี่สิบเกือบสี่สิบห้าอยู่แล้วครับ
น่าจะประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกลบด้วยครับพี่น้องครับเอานี่แหละ
บวกลบครับ
แต่จะพาเบิ้งจิ๋มของแม่นะครับเนาะนี่ จิ๋มดำๆเลยนะครับพี่น้องครับเอา นี่เบิ้งบั้นท้ายตัวนี้บักขนาดเลยพี่น้องเนื้อหนังซีไว้ ลูกนมบ่มีติ่งนะครับซี่หัวอยู่ครับพี่น้องครับ อ่ะแม่ก็สิมีตุ้มขบเมขบผลนิดนึง อ่ะนี่คู่นี้เก้าหมื่นเก้า
ครับ
ไปคู่ต่อไปครับคู่ต่อไปนี่ลูกกับเด็ดคือกันครับพี่น้องนี่มาเบิ่งว่าลูกพอไดเด้อครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเนาะพอเพิ่นจะเปิดไว้เท่าใดเด้อครับพี่น้องครับ อ่ะนี่นะครับพี่น้อง ตัวนี้แม่บักใหญ่เด้อครับสูงกว่าสิบร้อยห้าสิบอยู่บ่ตัวนี้
ได้ครับผม
อ่ะมาเบิ่งครับ
ตัวนี้ลูก ไอ้ผสมนะครับผสมแม่ผสมไว้แล้วครับ
โอ้แม่ผสมอันดามัน
ครับนี่ลูกสาวเกมบอลครับ
เอาตัวนี้เป็นลูกของเจมส์บอนด์นะครับเด้อ
ครับผม
นี่ ลูกเจมส์บอนด์นะครับเนาะ ตัว ตัวบักงามเลี่ยมตัวบักดีนะครับเด้อเดี๋ยวผมให้ อ่าอ่านให้เบิ่งนะครับคลอดวันที่สิบเดือนมีนาหกห้านะครับพี่น้องประมาณสองเดือนกลัวๆนะครับพี่น้องครับ อ่า แม่ผสมอันดามันนะครับเนาะ
ครับผม
อันดามันผสมวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาหกห้ากำหนดคลอดกับวันที่สามมีนาหกหกนะครับเด้อเอาลูกเจมบอลแม่ผสมดีบี
ครับ ลูกเกมบอลครับ
หนึ่งทับสองศูนย์หนึ่งเป็นงัวที่แม่ใหญ่ยาวนะครับพี่น้องครับสูงกับประมาณร้อยห้าสิบได้นะครับเด้อเป็นลูกที่ใดครับที่ผสมไว้
ครับ ลูกสองสิไปครับ
ลูกสองจะไปนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจังเบิ้งไอ้ลูกนะครับพี่น้องครับนี่มาทางนี้ลูกมาเร็วๆๆมาทางนี้ลูกนี่เลี่ยมโตตัวนี้นะครับเด้อลูกของอ่าเจมบอลบักหนาเลยนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะไฮไลท์มาใส่แม่นะครับเนาะนี่ ประมาณสองเดือนครับพี่น้องครับ
ครับผม
อ่า ลูกที่สองจะไปนี่แหละจิ๋มครับพี่น้องครับดำๆเลยพ่วงหางกับบักไง ลมบ่มีติ่งนะครับพี่น้องแม่เพิ่นนะ
บ่มีครับ แต่ว่าตอนนี้มีหนาออกหนาด่างอยู่
เออแต่ว่าสินาหนาแดดนิดนึงว่าซั่นนะเดี๋ยวจะไปเบิ่งกันกีบเล็บบ่มีปัญหานะครับเนาะ
แดนนิดนึงครับ
ลูกสวยมากเดี๋ยวจะพาเบิ่งไอ้ หน้าตัวนี้นะครับก็เป็นหน้านิดนิดนึงครับพี่น้องเห็นขาวๆว่านั่นเออนั่นแหละครับผม
แต่ลูกบ่มีปัญหาครับปลอดครับ
แต่ว่าลูกบ่มีด่างนะครับพี่น้องครับนี่แต่ว่าลูกนี่สวยไปอีกบักคักได้เด้อหลังแตกๆพร้อม อ่ะนี่นะครับ อ่ะจังมาเบิ่งราคา อ่ะ นี่นะครับพี่น้อง คู่นี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดนะครับลูกอย่างสวยแม่ก็อย่างใหญ่นะครับพี่น้องครับอ่ะนี่แหละ การทรงลูกพี่น้องครับทรงมาคักบ่ครับผม อ่ะที่เบิ้งนะครับเด้อเบิ้งหลังแตกๆมาหาแม่เจ้าของแม่ลูก เอามักเหรียญน้ำมูครับพี่น้องครับ เออนี่นะครับเด้อตัวนี้นะครับอ่ะ เอามามามาเจ็ดหมื่นเจ็ดนะครับเนาะ อ่ะ อ่ะ นี่พี่น้องเบิ้งเบิ้งคู่กันนะครับเนาะ อ่านี่คู่นี้เลย เจ็ดหมื่นเจ็ด
เจ็ดหมื่นเจ็ดครับผมราคาต่อรองได้ครับ
ราคาต่อรองได้เด้อครับพี่น้องเด้อเอาพอจุงไว้ทั้งนี้บ่นี่แต่เบิ้งทายยาง
ครับผม
แม่กับลูกคู่นี้นะครับเนาะ เออ นี่เจ็ดหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องครับ นี่ เอายังมีแม่ลูกอีกนะครับพี่น้องครับอยู่ในสวนเดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ้งอ่าอยู่ในสวนกันครับพี่น้องครับอ่าไปกันเลยพี่น้องบัดนี้
ครับผม
เอานี่แหละครับพี่น้องครับกะสิมาเบิงหมูอยู่ในสวนนะครับซึ่งเป็นแม่ลูกนะครับเด้อ
ครับ
มีแพ็กสองได้สามพร้อม
สองได้สามครับผม
อ่านี่นะครับราคาสิคุ้มสำไหนเดี๋ยวสิพามาเบิ่งกัน
ครับ
อันนี้ลูกมันโตไหนครับตัวตัวนี้เนาะ
ตัวนั้นครับ ครับผม
ลูกตัวใหญ่หน่อยดิพี่น้องเป็นลูกตัว
ง่ายแล้วครับ
ตัวเมียสูงขนาดจะเกือบเกือบร้อยสี่สิบแล้วล่ะครับลูกมันก็ได้ ละอ่าวันนี้แม่นี่เห็นว่าท้องแล้วเด้อพี่น้อง
ท้องแล้วครับผมท้องครับล็อกกี้ครับ
ท้องกับร็อกกี้เด้อครับพี่น้องครับวาย
ครับผม
แซด สิบทับหนึ่งอันนี้เป็นแพ็คสองได้สามเด้อพี่น้องเด้อ
สองได้สามครับ
แม่นี่ผสมวันที่ ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์หกห้ากำหนดคลอดกับวันที่ห้าเดือนธันวาหกห้านะครับ
ครับ
วันนี้ลูกสาวนี่เป็นลูกของพ่อใดครับ
น่าจะเป็นลูกโค้มโตครับเพราะว่า
น่าจะคมตัวมานะครับแต่ว่าตัวสูงใหญ่ดีอยู่
ครับผม ตัวสูงไงครับ
แม่สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบห้าครับ
ร้อยสี่สิบห้าได้เด้อครับพี่น้อง
ครับ
เอาครูไอ้ใหญ่ๆคมนี่สองได้สามนี่ว่าเท่าไหร่ครับ
ครับ เปิดไว้แปดหมื่นห้าพันบาทครับ
แปดหมื่นห้าเด้อพี่น้องอันนี้คือแม่ติดท้องเด้อ
ครับผม แยกได้ครับผม
แยกได้ครับถึกตัวละสี่หมื่นสอง
ครับผมหลังไม้ ครับผมหลังไม้ครับ
เออสุดสุดคุ้มครับพี่น้องครับอยากจะได้เด้อครับถ่ายเฉลี่ยแล้วนะครับเด้อ
แปดหมื่นห้าพันบาทครับ
แปดหมื่นห้าพันบาทเด้อครับแพ็กสองได้สามแล้วก็ลูกตัวบักใหญ่ตัวนี้ไหมครับผมเดี๋ยวผมจะพาเบิ้งอ่าลูกตัวนี้เด้อครับเด้อพี่น้องนี่
ครับผม
เอาหาไซได้พี่น้องครับอ่านี่ตัวนี้เด้อครับเด้อเอาไปหาแม่พุ่นลูกไปเออ นี่นะครับแพ็กสองได้สามนี่พี่น้องครับ อ่ะถ่ายเฉลี่ยอยู่นี่ก็สิเป็นตัวละสี่หมื่นสองไหมพี่น้องนี่ไหมสี่หมื่นสองตัวนี้ก็ได้งอทองร็อกกี้พี่น้องเอาหาไซเอาถ้าตีตัวนี้หาหมื่นยังได้เลยพี่น้องครับนี่
ครับผม ครับผม ครับผม
ถ้าตีตัวนี้หาหมื่นตัวนี้ก็ตี สามหมื่นกว่าพี่น้องครับนี่สามหมื่นนิดๆมีตำหนิตรงไหนบ่ครับ
บ่มีครับผม
ไม่มีเด้อครับพี่น้องนี่แหละ
ครับผม
คอกงัวของพอสิทธิ์นะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะเบิ้งนมเบิ้งหยังไห้เด้อครับเด้อ อ่ะนี่ขอบหูดำๆบดๆเลยแข้งขากับบดๆดีนะครับ
ครับ
สูงร้อยสี่สิบห้าได้เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้อ่ หางบ่ดอกบ่แซมเลยครับพี่น้องครับนี่จิ้มดำๆนมสีหัวนะครับพี่น้องครับนมสีหัวเลยนี่ละไทยจิ้มนะครับเนาะเอาเบื้องไทยยางจักน้อยนะครับปะนี่อ่ะ แปดหมื่นห้าแพ็คสองได้สามนะครับพี่น้องครับอ่า นี่ เอา อยากจะได้แบบนี้มาเอาเลยนะครับเด้อ เออพอเอาดึงทั้งเมืองใดพอปะนี่ ได้เบื้องไทยยางนะครับเนาะเอาอยากจะแยกเอาเลยพี่น้องครับนี่ อ่ะนี่นะครับเด้อ แต่ละลูกอยู่ทางไหนล่ะ อ่ะเดี๋ยวจะพาดูลูกฝั่งนี้นะครับพี่น้องเอา นี่ชัดป่ะครับพี่น้องเอาเดินไหมลูกเดิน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  เดินเดินเดิน อ่ะนี่ส่วนไทยนะครับเนาะ เอาให้ดูชัดๆกันไปเลยนะครับพี่น้อง อ่ะ นี่งัวมูไทยแล้วเมื่อกี้เราออกมาสวนนะครับเด้อ นี่นะครับเด้อลูกตัวบักไงนี่พี่น้องเอา ตัวต่อไปครับพี่น้องครับ
ตัวนี้ครับผม
วันนี้แม่ลูกไอ้ลูกย่างหนาเลยนะครับพี่น้องครับอ่า
ครับ
นี่มาเบิ่งว่าตัวนี้คู่นี่นี่แพ็คสองได้สามไปนี่นะครับลูกเพิ่นพี่น้องครับเลี้ยมตัวบักงามตัวบักสวยสวยเด็ดๆเลยของ
ครับผม ลูกเคฟสามหนึ่งครับตัวนี้ครับ
มีใบมีหลอดไห่อยู่เนาะ
นี่ครับผม
เค เอฟ หกแปดนะครับ
เฮ้ยเคฟหกแปดครับ
อ่ะ เค เอฟ หกแปดนะครับพี่น้องเออเบื้องฐานนี่แหละครับ เค เอฟ หกแปดนะครับเนาะ อ่ะ นี่นะครับใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับเนาะลูก เค เอฟ หกแปด อ่ะเกิดวันที่ ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์หกห้านะครับเด้อ
ครับ
อ่ะยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์หกห้านะครับนี่เบิ้งเลี่ยมโตตนนะครับพี่น้องครับ อ่ะเลี่ยมโตตนเลยนะครับเนาะ อ่ะ นี่นะครับพี่น้อง กุมภาก็จะประมาณสามเดือนพี่น้องครับ เป็นลูกที่ใดของแม่เพิ่นครับอันนี้
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกแม่ผสมไปครับ
แม่ท้องว่างครับ
แม่ท้องว่างแม่สูงกับที่ร้อยสี่สิบ
ครับ
ได้อยู่เด้อครับพี่น้องครับ
ได้ครับได้ครับ
เอา น้ำนมบักดีเด้อครับเป็นอย่างลูกขึ้นเนื้อหนังหนาเบิ่งน้ำนมบักใหญ่ นม บ่มีติ่งนะครับพี่น้อง
โมมิติ้งครับ
อ่าคู่นี่ คอกพ่อสิทธิ์ว่าเท่าไหร่ครับ
แปดหมื่นสามพันบาทครับ
แปดหมื่นสามนะครับพี่น้องครับนี่ อย่างหาลูกเทพเลยครับพี่น้องตัวนี้หูสันๆครับผม อ่ะ วัวเชื่องเชื่องด้วยนะครับเล็บบ่มีปัญหานะครับพี่น้องครับ
นี่ครับ
เอามองทายยางนะครับบัดนี้ เอาเดินเดินเดิน ตั้งคุณออกไปแล้วเออ นี่ผมพยายามสิเบิ้งอ่าลูกตัวนี้นะครับเด้อเอานี่อยากจะได้มาเอาเด็ดทั้งนั้นครับพี่น้องต่อรองได้ย้ำแล้วก็ส่งฟรีมีอาหารให้ฟรีนะครับพี่น้องครับ
มีคือเก่าครับผม
เหลือขาตะทีพักพี่น้องเออ ส่งฟรีอาหารฟรีนะครับ เอาไม่มีตำหนิสวยเลยบัดนี้
ครับ
จะขอปิดไทยด้วย ลงเครื่องมาไม่ไม่ครับพี่น้องครับที่เด็ดเรื่องของสีแดงใหม่นะครับพี่น้องครับเป็นวัวท้องเช่นกัน
ครับ เมื่อท่องครับผม
อ่ะผู้ใดมักสีแดงๆเข้มๆนะครับสีใหม่ๆแดงจนแสบตาตัวนี้เลยเอา ตัวนี้ ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องมีใบมีหลอดให้เช่นกันแล้วก็ ผสมวันที่สิบกุมภาพันธ์หกห้ากำหนดคลอดกับ สิบเก้าตุลาหกห้านะครับพี่น้องเอาตัวนี้ให้ลูกมาจากโตเหรอครับ
เมื่อลูกสองครับผม
ลูกที่สองในท้องนะครับสูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ครับผม ร้อยสี่สิบเกือบสี่สิบห้าแล้วครับ บวกลบครับ
อ่าร้อยสี่สิบห้าบวกลบด้วยครับพี่น้องครับเอาให้เบื้องไทยยังอ่าไปก่อนเลย เรื่องสีนี่จัดเลยครับพี่น้องตัวนี้นี่นะครับเนาะ อ่าหูสั่นๆนะครับพี่น้องอ่าแข้งขาดำๆเลยเอาพอไว้ทั้งพุ่นมานี่ แต่จะถามราคาให้ฟังพี่น้องเอาตั้งใจฟังนะครับเด้อบัดนี้ ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันนะครับพี่น้องครับจะเด่นในเรื่องของสีแล้วก็เครื่องโบ๊ทจัดๆเลยนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะนี่ พ่วงหางไอ้บักเง่าเลยนะครับพี่น้องครับพ่วงหางบักใหญ่นะครับเนาะ นมกับบติงนะครับพี่น้องครับบ่มีตำหนินะครับเนาะ
มีตำหนิครับผม
ไม่มีตำหนินะครับพี่น้องเบื้องข้างนี่พี่น้องนี่เออ ดูข้างนี้นะครับเนาะนี่ ใหญ่ๆลึกๆแดงๆเลยนะครับเด้อเบื้องไกลๆพี่น้อง
ครับ
นี่เอา อยากได้ตัวนี้มาเลยกีบเล็บกับดีๆ
ครับผม
นี่แข้งขาโบดจัดเลยครับ เป็นนะครับเด็ดบ่ของไอ้ขอกง้อของ พ่อสิทธิ์นะครับพี่น้องครับอยากได้ตัวไหนโทรมาเลยครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่ะ มื้อนี้หลังจากลงคลิปไปบ่ต้องนอนนะครับเนาะรับสายอยู่หมดมือครับผม
<laughs>
อ่ะมื้อนี้กังอ่ามีแค่นี้นะครับเนาะ
ครับหมดเหมือนแล้วครับ
หมดแล้ว
ครับ
ผู้ใดบ่ทันนะครับพี่น้องโทรมาได้ตลอดนะครับเนาะ
โทรได้ตลอดครับ
หรือเข้ามาเยี่ยมหน้าคอกได้นะครับเด้อผ่านมาทางสารคามครับผม
ครับผม ครับ
อ่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันขอสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง